ซึ่งเมื่อวานเนี่ยแม่ก่อเรื่องอีกแล้วเหนื่อยมากเลยเหนื่อยเหลือเกินกับอะไรที่มันไม่ควรเกิดอ่ะเบื่อมากเรื่องนึงเลยผมไม่เห็นด้วยนะแล้วก็จะเป็นสิ่งสุดท้ายจบพอได้แล้ว อยู่ที่สำนักงานเขตสายไหมนะวุ่นวายตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืนนะครับนะก็ วันนี้ต้องเอา มาแจ้งนะครับที่เขตว่า มาเอาใบมรณบัตรนะครับให้แม่เนี่ยมาดำเนินการเรื่องของการแจ้งแล้วก็ผมบอกเลยว่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วนะที่จะต้องให้แม่ทำอะไรเนี่ยสำหรับผมนะครับ นะก็ <coughs> เหนื่อยมากเลย นะเหนื่อยเหลือเกินนะกับไอ้ อะไรที่มันไม่ควรเกิดนะครับนะเดี๋ยวตอนนี้เราจะ เดินทางนะไปในสำนักงานเขต พาคุณแม่มาด้วย นะพาแม่พายายมาด้วยซึ่งเมื่อวานเนี่ยแม่ก่อเรื่องอีกแล้ว นะครับก่อความวุ่นวายอีกแล้วคือผมเนี่ย เบื่อมากเรื่องนึงเลยคือผมต้องคอยจับตาดูตลอดเวลาเลยหรือยังไงวะ นะแล้วก็เมื่อเช้านะผมก็เตือนเอาจริงนะหลังไมค์ผมพูดตรงนี้เลยผมเตือนแล้วว่าอย่าไปสัมภาษณ์ถ้าสัมภาษณ์แล้วพูดแล้ว อะไรที่มันพูดแล้วแบงค์มันจะดูแย่อย่าไปพูด นะครับนะเอาตอนเย็นมาคนเขาก้มไปกราบก็จะไปยันเขาอีกอย่าผมบอกให้นะไม่ว่าจะ นาโบ๊ทหรือ อะไรของอะไรที่เขาเรียกกันว่าเม้งนะครับนะเขามา ยายเขาอยากเจอผมก็ว่ามาเขาก็โอเคนะคือยายเขาไม่ได้ไปเรียกร้องเงินอะไรต้องโฟกัสเป้าก่อนยายเขาไม่ได้เรียกร้องเงินไม่ได้อยากได้เงินอะไรหรือไปเรียกทรัพย์สินอะไรเลยยายต้องการแค่ว่า อยากให้คนที่ทำน้องมาขอโทษน้องมาส่งน้องไม่ใช่ว่าเวลาคุณที่เฮฮาสนุกสนานคุณทำน้องแล้วคุณมีความสุขแต่เวลาวันนี้น้องจากไปคุณปล่อยให้น้องจากไป นะโดยที่คุณไม่เหลียวแลเลยยายเขาต้องการให้มาหาพอคนมาหาคนมันกล้ามาขอโทษสำนึกผิดแล้วก็คือจบนะ สำนึกผิดแล้วเยียวยาดูแลจบนะดีกว่าพวกที่ไม่กล้ามานะผมมองอย่างนี้นะคือยายตามเจตนารมณ์ของยาย นะครับยายเขาต้องการแบบนี้ ก็โอเคเลย นะแต่ไม่ใช่เขาก้มกราบแล้ว เราไป ยันหัวเขาอย่างนั้นคือผมไม่เห็นด้วยนะเมื่อวานผมก็เตือนไปทีแล้ว นะครับแล้วก็จะเป็นสิ่งสุดท้ายวันนี้คือ ใบมรณะเนี่ย ต้องให้แม่นะครับมาเป็นคนเซ็นเพราะฉะนั้น จบนะแม่มาเซ็นเรื่องนี้แล้วก็จบพอได้แล้วนะครับนะเหนื่อยเหลือเกิน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ